ทำไมนักเรียนเยอะแยะเลยนะ <laughs> พรุ่งนี้ต้องไซโยนาระแล้วเนาะ <laughs> พรุ่งนี้วันพระในฐานะเราเป็นชาวพุทธจะต้องทำอย่างไรจึงจะถูกหลักวิชาจ๊ะ
เราต้องเตรียมอาหารหวานข้าวไทยธรรมไปเข้าวัดฟังธรรมปฏิบัติธรรมบำเพ็ญบุญที่วัดใกล้บ้านหรือวัดที่เราคุ้นเคยครับ
อืมเก่งมากเลย จงรวย จงแข็งแรงจงมีอายุขัยยืนยาว จงเข้าถึงธรรมจงสมหวังดังใจทุกสิ่งนะลูกนะ เอาไปแบ่งกันรวยจ้า ยิ่งปลื้มยิ่งรวยจ้า นี่ยิ่งปลื้มก็ยิ่งรวยจ้า โอ้เยอะแยะเลยเนาะ